สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยประหยัดอึดทนใช้งานคุ้มแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ เน้นใช้รถเยอะใช้รถบ่อยนะครับ มาชมคันนี้เลยครับ Toyota Vios นะครับปี 2009 นะครับตัว J 1.5 Auto น้ำมันบวก LPG นะครับประหยัดสุดๆเลยครับ 2 ระบบเลยครับ โดยปกติ 1,500 ก็ประหยัดอยู่แล้วครับ นี่ติดแก๊สเข้าไปอีก ประหยัดหรือไม่ประหยัดลองคำนวณดูได้เลยครับ ตัวนี้สวยครับสมบูรณ์นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ดูรถได้แถวสุขสวัสดิ์นะครับ ถ้าชอบและสนใจจริง ไปดูรถทดลองขับนะครับ เน้นให้ไปดูรถนะครับสวยๆแบบนี้ ตอนนี้สภาพที่เช็คก็ถือว่าดีงามน่าใช้ครับสำหรับใครที่เน้นหารถใช้งานนี่แหละครับ เหมาะมากๆ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิก ลองไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในแฟนคลับของ Vios นะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลนะครับ อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ซึ่งโดยปกติแล้วตัว Vios เนี่ยประหยัดทนแล้วก็อึดแน่นอนนะครับ ดูแลง่ายใช้คล่องครับ ประหยัดน้ำมัน 1.5 นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ ภายในเป็นเบาะดำนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานสำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานบ่อยใช้รถเยอะคุ้มแน่นอนนะครับ เจรจาต่อรองกันดูนะครับ เขาเปิดมา 159,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมครับ ถ้าเน้นว่าตอบโจทย์ในการเอาไปใช้งานนะครับสำหรับสมาชิกที่ใช้งานรถเยอะๆเนี่ยครับ อันนี้คุ้มครับ วิ่งดูงานวิ่งทำงาน ลองชมดูได้ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ระบบไฟฟ้า ตัวนี้ก็น่า สนใจครับ ลองเช็คลองชมดูนะครับ วิ่งมาโดยประมาณ 230,000